โครงการพัฒนาผู้บริหารการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบควันทีม ระยะที่ สอง การเรียนรู้สภาพจริง Authentic Learning สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง ตั้งอยู่หมู่ สาม ตำบลดินทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีภารกิจในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในพื้นที่รับผิดชอบ จำนวน สาม อำเภอ คือ อำเภอวังทอง อำเภอบางกระทุ่ม และอำเภอเนินมะปราง ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์ผกาภรณ์ พลายสัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง นายกิติพงศ์ โปร่งเจริญ นางนุสรา ทองดอนคำ นายแสนโฮม สันเพราะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรมนำสู่คุณภาพ โดยใช้โมเดล พี แอล เค สอง ในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำไปสู่เป้าหมายคุณภาพ ห้า ดี มีความสุข ได้แก่ นักเรียนดี คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาดี คุณภาพห้องเรียนดี คุณภาพสถานศึกษาดี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดี นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วย พี แอล เค สอง โมเดล การดำเนินงานโครงการสำนักงานเขตสุจริต และการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต สอง ด้วย พี แอล เค สอง โมเดล ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ออนไลน์ ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน คงรักษามาตรฐานการดำเนินงานและการปฏิบัติผลการประเมินอยู่ในระดับผลคะแนน เอ เอ และมีผลคะแนน ไอ ที เอ เพิ่มขึ้น การศึกษาดูงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ การอบรมประกอบด้วยการบริหารจัดการเขตประสิทธิภาพ โดยดอกเตอร์บุญรักษ์ ยอดเพชร อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเป็นผู้บริหารที่ดี ต้องสามารถเป็นผู้นำและพันธกิจที่สำคัญของผู้บริหาร การสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง Growth Mindset การสร้างแรงบันดาลใจสู่คุณภาพการศึกษา โดยนายสุรินทร์ มั่นประสงค์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน และมีขั้นตอนการพัฒนากระบวนการเพื่อพัฒนาบุคลากรในเขตพื้นที่ตามบทบาทหน้าที่ การให้คำปรึกษาแบบโค้ชชิ่งใช้เกณฑ์ โอ เบก คิว เอ เพื่อเชื่อมโยง พี เอ็ม คิว เอ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โดยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เป็นหน่วยปฏิบัติการนำนโยบายสร้างคุณภาพผู้เรียน ด้วยวิสัยทัศน์ ผู้นำจัดการศึกษาเชิงรุก มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามสมรรถนะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านเขาสมอแคลง ริ้วศิริวัฒน์อุปถัมภ์ โรงเรียนได้ศึกษาวิเคราะห์แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดทำหลักสูตรบูรณาการแหล่งเรียนรู้ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกให้เด็กได้เรียนรู้จากสถานที่จริง ผ่านการลงมือปฏิบัติ การจัดการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรม โดยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านแก่งจูงนาง เป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบการเปลี่ยนแปลง มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ ครูเป็นต้นแบบนักจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้นวัตกรรมจิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี สร้างการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน การบริหารโรงเรียนขนาดใหญ่ โดยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านเนินมะปราง โรงเรียนได้บริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพการศึกษาแบบก้าวกระโดดยุทธศาสตร์ มะปรางเปลี่ยนสี จึงมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษาแบบเหนือชั้น เพื่อให้การบริหารจัดการศึกษาเปิดประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก โดยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านพุกระโดน โรงเรียนได้รับความร่วมมือของทุกฝ่าย ซึ่งร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรและมีการรายงานอย่างเป็นระบบ ทำให้เห็นภาพของการระดมทรัพยากร สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านวัฒนธรรมในองค์กรที่รวมใจช่วยกันทำงานเชิงระบบ โรงเรียนส่งเสริมวัฒนธรรม โดยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดบ้านมุง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นคุณภาพผู้เรียน ด้วยกระบวนการจิตศึกษาและโรงเรียนที่ส่งเสริมเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยมาแต่โบราณ การบริหารจัดการองค์กรเอกชน Digital Marketing โดยนายจเด็จจันทรา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม Digital Marketing การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและสังคมปัจจุบัน การบริหารจัดการองค์กรเอกชน บริษัทวงพาณิชย์ โดยดอกเตอร์สมไทย วงศ์เจริญ ประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์ การบริหารตามแผนกลยุทธ์ โดยนายปิลัตน์ อุดมวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต สอง แนวทางการประยุกต์ใช้เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการบริหารจัดการเขตพื้นที่การศึกษา จากการศึกษาการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่ต้นแบบ ทำให้ทราบถึงองค์ประกอบการบริหารงานที่มีประสิทธิผล จึงได้มีการพัฒนารูปแบบการขับเคลื่อนคุณภาพการบริหารจัดการเขตพื้นที่การศึกษา ในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และสมรรถนะที่จำเป็น มีความสุข และมีเป้าหมายได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ